คลิปนี้นะคะ ใครไม่กล้าดูอย่าดู
หน้าสดมากสดพอไหม
หน้าสดมาก หน้าสดมาก คุณดูแล้วคุณต้องเป็นหลอนแล้วนอนไม่หลับทั้งคืน นี่ก็ชิลๆที่เกาะล้านนะจ๊ะเบาๆชิลๆริมน้ำนี่ก็จะเป็นแบบว่าบริเวณตลาด อ่า เขาเรียกอะไรนะท่าหน้าบ้าน อ่าท่าหน้าบ้านเป็นตลาดติดวัด บรรยากาศก็จะอารมณ์ชิลๆบ้านกลางน้ำที่พักที่นี่ก็โอเค ถือว่าบรรยากาศโอเคเลยแหละนะก็อีกวงหนึ่งที่เมา เป็นบรรยากาศแบบชิลๆมาก แล้วเจ้าของบ้านใจดีมาก take care เป็นอย่างดี บ้านที่พักก็ ก็หลังใหญ่พอสมควรนะ คือนอนได้ นอนได้หกเตียงอะ่ะ เอ้ยนอนได้สี่เตียง เตียงใหญ่มาก แล้วนอนได้ประมาณสิบบรรจุได้สิบสองคน ก็ห้องโอเค แต่นี่ดูหน้าตาคนขับ
เมาปะ ไม่เมาปะ อีเหี้ยฉี่
หน้าตาขี้เมามาก เดี๋ยวจะแอบดู มีผู้ชายฉี่แต่เรามองไม่เห็น ให้มันฉี่ไป แอนนี่บอกคืนนี้กูนอนไม่หลับแน่ มาฉี่เต็มเต็มหน้าเลย <laughs> ผู้ชายฉี่อ้าวมาดูคนนี้คือใคร เขาคือใคร ผู้ชายคนนี้ เขาคือสรัน piromrat นะคะ พร้อมชื่อและนามสกุล เขาบอกว่าเขาชื่อสุหล่อ หล่อที่สุดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ถ้าใครคิดว่าไอ้น้องคนนี้หล่อมาบอกพี่ได้นะน้อง พี่จะให้รางวัล แต่พี่ขอบอกว่าต้อง ตีตัวให้ห่างอย่าเข้าใกล้เด็ดขาด พร้อมบอกว่า ใครชอบใครรักมาแต่งเอาเองจ้า เพราะน้องพี่ไม่มีตังค์ไปแต่งนะจ๊ะ อยากได้ชอบก็ต้องมาแต่งเอานะจ๊ะผู้ชายคนนี้ให้ดูหน้าชัดๆ ใครกำลังแบบว่าติดตามอยู่หรือเป็นแฟนอยู่คบอยู่ก็คิดใหม่ได้นะจ๊ะน้อง พี่สงสารอนาคตคุณน้องนะจ๊ะ อย่าเอาอนาคตมาทิ้งกับน้องพี่คนนี้เลย บอกไว้แค่นี้เลยจ้า เห็นไหมขนาดพูดมันยังแลบลิ้นเลย
อีอิตานี่ฉี่แล้วแหยงอ่ะ
อยากจะถ่ายรูปไว้ค่ะมองไม่เห็น อ่าแอนนี่บอกไม่อร่อยแต่กิน นี่คือ
ไม่มีอะไรให้กินอ่ะ
ยำไข่แมงดา
ไม่มีอะไรให้กินจริงๆไม่เคยกินหิว
ไม่มีอะไร ไม่เคยกิน แล้วไงคะ
ก็ พอกินได้
พอกินได้
แหลกๆไป
แหลกๆไป แหลกๆให้มันอิ่มไป แล้วก็เมาไป ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ โอ้โห ลีโอครับท่าน ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์หรือโฆษณาใดไม่ได้ได้ส่วนได้ส่วนเสียอะไร แต่ขอบอกว่ากินกับทุกวันอ่ะโอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย จุ๊บบ๊ายบายหน่อย <laughs> บ๊ายบายหน่อย แหมมึงตายแน่ <laughs> บ๊ายบายไปแล้ว